โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา พาเข้าสู่วงการรถยนต์คลาสสิกนะครับ นี่เป็นคันนี้แหละในรูปเลย สีเหลืองสดใสนะครับ Mitsubishi Pajero Gen หนึ่ง นะครับ จดทะเบียน หนึ่งเก้าเก้าห้า น่าจะประมาณนี้ คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ เป็นปีสุดท้ายของ Gen หนึ่ง แล้วนะครับ ก็คือ ก้าวเข้าสู่ Gen ใหม่ จุดเด่นของคันนี้เห็นหลักๆก็คือเป็นทรงเหลี่ยมนะครับอ่าที่ชื่นชอบก็คือเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ไฟ เหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมแล้วก็ด้านข้างก็จะเหลี่ยม อย่างนี้เลย นะครับ สวยงามมาก นี่ครับ เป็นทรงเหลี่ยมแล้วก็เป็นเอ่อ เอส ยู วี full size คันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองขับรถใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขับยากใช้งานก็ ค่อนข้างจะ ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มากครับ สภาพก็ รถอายุเกือบ สามสิบ ปีนะครับ เราซื้อมาเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เราตั้งใจจะมาแบบ ซื้อมาแล้วก็หาเก็บอะไร แล้วก็ค่อยๆตกแต่งไปนะครับ แต่สิ่งแรกที่สำคัญคือรถต้องวิ่งได้นะครับ ก็คือเครื่อง ต้องดีเกียร์ต้องดีนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างอะไรพวกนี้จะเน้นหลักๆ โอเค เดี๋ยวดูรอบคันนะครับนี่ ไฟเหลี่ยมนี่ครับสวยงามมาก แล้วก็มีตำหนินิดหน่อย เดี๋ยว แล้วก็จะมีความมีคิ้วนะครับคิ้วรับขอบ กระจก กระจกชิ้นเบ้อเริ่มนะครับ เหมือนแบบ อารมณ์แบบสิบล้อนะครับ ขับแล้วก็ใหญ่ นี่เดี๋ยวพาดูรอบคัน นี่ครับ เพื่อนๆอย่าไปสนใจ <laughs> วิวรอบข้างมากนะครับ มันเป็นเอ่อ เป็นที่พักขยะของเรา นี่ ก็รถคันนี้เป็นเป็นรถที่แบบใช้เวลาสั่งเร็วมากนะครับ ปกติเราก็ เล่นมือถือเล่น Facebook ธรรมดานี่แหละ แล้วก็สนใจรถพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็มีหลายรุ่นที่ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า Land Cruiser พวก แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ Land Rover Series นะครับ พวก Range Rover อะไรพวกเนี้ย แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคามัน มันแข็งนะครับ ราคามันสูงแล้ว เราเรายังเข้าไม่ถึง แต่ตัวเนี้ย เขาประกาศขายมันก็ราคาเราเรารับได้นะครับ ก็คือแบบแสน ต้นๆกลางๆประมาณเนี้ยครับ อ่า ยังไม่รวมค่าที่เราจะต้องเอ่อ maintenance ต่อก็เลย ตัดสินใจเลือกคันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รูปทรงดีไซน์ก็ ก็ชอบอยู่แล้วนะครับเหลี่ยมๆอย่างนี้ชอบเลย เราก็เลยมาสตาร์ทที่คันนี้ก่อน นะครับ การที่จะเข้าสู่วงการคลาสสิกของเรา เดี๋ยวจะเอ่อ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตอะไรแต่งเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้รอบคันแล้วนะครับ clean clean ที่นี้พาไปดูข้างในว่า รถอย่างเงี้ย เราซื้อแล้วได้อะไรมาบ้าง นี่ครับ ดูด้านในนี้ขลังคลาสสิก นะครับ เบาะก็ มีแผลนิดหน่อยธรรมดาครับรับได้ ช่ององค์ช่องแอร์ นี่เกียร์ manual นะครับแล้วก็ มีเกียร์ โฟร์วิล พวงมาลัย นะครับ เกจนี้ก็แทบจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับลักษณะข้างในเป็นเกจก็ใช้ไม่ได้แล้ว มีตัว อันนี้อะไรอะน้ำมัน สักอย่างมีตัววัดระนาบนะครับแล้วก็พวกแบตพวกนี้ใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็ มีตัวน้ำมันที่ใช้ได้นะครับจากนั้นเราก็ได้รู้ว่า น้ำมันเราเหลือแค่ไหน โอเคแผงไฟไปแล้ว ตัวนี้ก็เยิน อะไรล่ะโอเค เบาะเบาะก็ยังปรับได้นะครับเบาะยังปรับได้ กระจกใช้งานได้ อันนี้ก็ยังใช้งานได้ครับก็แตกแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยๆหามาเปลี่ยน ตำแหน่งนี้เป็น อันนี้ทำไมล่ะ อ่าโอเค เกะนะครับดูเกะอ่าเกะโอ้โหข้างใน เกะนี่แบบอย่างนี้เลย โอเค feeling ของคันนี้มันเวลาปิดประตูนะครับนึกถึง G Class นี่เราต้องปิดแบบดังๆนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเอ๊ะ ใช้ไม่ได้นะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูอีกด้าน เอ้าทำไมเปิดไม่ได้อะ มันล็อกเหรอ เฮ้ยเมื่อวานเปิดได้อะ โอเคเบาะหลังนะครับ ประมาณนี้ เบาะหลัง แผงประตูซ้ายยังอยู่ กระจกอ่ากระจกยังใช้ได้ครับไม่แย่ยังล็อกได้ครับเมื่อกี้เขาล็อกไว้ที่เปิดไม่ได้ โอเคนี่หูจับขึ้นไป รถสมัยก่อนนี่มันก็ไม่ได้กว้างนะครับเนี่ยชน ชนเบาะหลังพอดีนะครับ แต่ไอตัว headroom นี้ มีพื้นที่เลยนะครับ นี่ มีพื้นที่เลยนั่งสบาย แต่ก็ ตรงด้านขานี่จะแคบนะครับ แผงขวาไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยหาในตลาดมาใส่ ขี่พวกจุกจิกค่อยไปหามาใส่นะครับนี่เบาะเบอร์พวกนี้เดี๋ยวเราค่อย หาวิธี อ๋ออยากดู belt belt มัน โอเคยังล็อกได้นะครับ แต่ safety ไม่แน่ใจน่าจะ กันตำรวจได้ โอเคดูสภาพข้างในครับไฟ headroom ยังใช้ได้ นี่ครับดู feel ตอนปิด นี่ นี่ โอเคก็มาดู ด้านหลังนะครับ นี่แถมอะไหล่ แถมล้ออะไหล่หนึ่งล้อแต่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อมันคนละ ยางครับ อันนี้เขาใช้ all terrain เนี่ยครับ แต่อันนี้เป็นยางแบบโชว์เฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนให้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเปิดท้ายมา ประตูเป็นแบบตู้กับข้าวนะครับ แต่ตู้กับข้าวด้านเดียว ก็คือเป็นเปิด เปิดอย่างเงี้ย สวยดีนะครับ เบาะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ มีเบาะข้างหลังสุด สองที่นั่งที่สามารถพับได้ โอเค ก็คือเขาจะพับออกมาด้านข้างได้นะครับ ประมาณนี้ สภาพโดยรวมโอเคเลยนะครับ กับราคาที่ได้ ชอบชอบ ปิดก่อน นี่ ไฟท้าย แตกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ไปดูเครื่องกัน เป็นเครื่องอ่า สองจุดห้า นะครับ เทอร์โบ ก็สภาพเย็นหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บนะครับ เดี๋ยว ค่อยไปปรึกษาช่างว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เห็นว่ามีคราบน้ำมัน เยอะหน่อย อืม นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเข้าไปให้ช่างดูนะครับ แล้วก็เช็คเพื่อที่จะได้ใช้ระยะยาวนะครับ แต่ก็มีคราบน้ำมันนะครับ อาจจะมีซึมๆ พวกหม้อน้ำ อะไรพวกนี้ ประมาณนี้ครับ เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราก็ จะค่อยๆทำโปรเจกต์นะครับ ค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้มี budget ที่จะทำทีเดียวนะครับ เราจะค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่หลักๆแล้วก็ทำแบบ clean clean นะครับ แบบ ใช้งานทุกวัน แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะ แล้วก็ถ้าเป็นหลักๆเลยเราอยากเปลี่ยนสี จริงๆสีนี้มันก็สวยนะครับ แต่ เราอยากได้สีมันเข้มๆนะครับ ไม่ต้องโดดเด่นมาก ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ถ้าใครมีความรู้นะครับ มีอะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ พอดี ตอนนี้ความรู้เท่ากับศูนย์ ตอนนี้เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ เราจะค่อยๆเรียนรู้ กับรถคันนี้ไป อันดับแรกนะครับที่เราต้องทำหลังจากรับรถมาก็คือการเช็คสุขภาพของรถนะครับ เราเริ่มทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการ reset รถ แล้วก็ให้พี่ช่างเช็คอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ปรากฏว่ามีหม้อน้ำรั่วซึมนะครับเขาก็เลยถอดไปเชื่อมนิดหน่อย ก็มีเช็คระบบไฟนะครับ ไฟหน้าไฟหลังเพื่อให้ขับขี่ได้ปลอดภัย อีกอย่างที่เราเจอก็คือระบบช่วงล่างนะครับ ที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาทำอีกทีนะครับ
หลักๆของการทำวันนี้ก็คือเปลี่ยนของเหลวทั้งหมด โอเค แล้วตอนนี้เรากำลังจะพาลุงบุญไปถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ เออตอนนี้อยู่หลังพวงมาลัยขอเลี้ยวกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในลุงบุญนะครับ อยู่หลังพวงมาลัย หลังจากที่ได้มานะครับ เราก็เอาลุงบุญเนี่ยไปเข้าอู่นะครับ ไปเช็คระบบหลักๆ ก็คือเป็นระบบทำการเปลี่ยนของเหลวทั้งหมด เพื่อเป็นการ reset zero นะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปขับเล่นดูนะครับ ว่า feel เป็นยังไง เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ feel เอ่อเหมือนเราขับรถบรรทุกอะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ยกสูงขึ้นมาอีกนะครับ ดูกระจกซ้าย กระจกมองหลังนี่เขาให้มาใหญ่มากนะครับ มองนี่ชัดมาก ขับมาแล้วก็เป็นรูปแบบเกียร์กระปุกอะครับ เกจใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่เกจน้ำมันนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ทำให้รู้ระดับน้ำมัน ซึ่งสำคัญ แล้วก็จะมีไฟบอกระดับสัญญาณต่างๆนะครับนี่ตอนนี้เราใช้เกียร์ โฟร์ wheel อยู่นะครับเดี๋ยวใช้ไม่ได้เลยนะครับ feeling ขับตอนนี้มีความรู้สึกมันช่วงล่างมันจะยุบๆนะครับ มันจะ มันจะไม่คมนะครับเนี่ยมันระยะฟรีของพวงมาลัยค่อนข้างจะเยอะ ระยะฟรีเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างมันก็มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความยวบ เวลาวิ่งสะดุดอะไรสักอย่างมันมันเหมือนรถลอยครับรถลอยแล้วก็มันมันโยกอะครับ ประมาณนั้น สะดุดแล้วมันก็โยกออกไปด้านข้างประมาณนี้ครับอ่ามันต้องต้องแบบจับพวงมาลัยดีๆ คล้ายๆกับมันจะบอกว่าไงมัน มันดีดมันสะดุดปุ๊บแล้วมันก็จะดีดออกข้างเงี้ยครับแล้วก็ต้องดึงกลับดึงกลับพวกเนี้ยครับ น่าจะมาจากช่วงล่าง ก็ step ต่อไปนะครับ ก็น่าจะทำช่วงล่างก่อน แต่ยางสภาพยางยังใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำช่วงล่าง เราจะทำภายในให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บพวก interior แล้วก็ตกแต่ง เอา feeling การขับก่อน เดี๋ยวจะพาลุงบุญไปถ่ายรูปนะครับนี่วิวภูเขา โอเค ไปกัน